สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตรงเจในวันนี้ตรงเจอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแผนการฆ่า Warden ไม่ใช่สามตัวไม่ใช่สี่ตัวแต่ห้าตัวนะครับ ห้าตัวนะครับ เพื่อนๆเนี่ยกดติดตามช่อง ที เจ หนึ่งแปด นะครับ จะได้รู้ว่า Warden ตายหรือไม่ตายนะครับ กับดักแรกเลย กับดักแรกก็คือ สิ่งที่เราสร้างมานานที่สุดในนี้นี้ก็คือกับดักนี้ นี่คือกับดัก Wither นะครับที่เราสร้าง ซึ่งกับดักนี้เนี่ย เพื่อนใช่แล้วครับ Wither อยู่ข้างล่าง ข้างบนนี้ ก็จะเป็น ต้นหญ้านะครับ ซึ่งตัวเรียเนี่ยก็ทำหลุมเอาไว้ให้ Warden เดินตกลงไป และ เพื่อนรู้ไหมครับ หลุมถ้าเกิดมันเจาะลึกเกินไป Wither มันก็ออกมาแล้วก็กลายเป็นปัญหา เพราะว่าเลยต้องทั้งฆ่าทั้ง Warden ห้าตัวแล้วก็ Wither หนึ่งตัว ตัวนะครับเต้ก็เลยปิดด้วย Ancient Debris ไปนะครับ ก็คือแร่ Netherite นั่นแหละเอาง่ายๆแร่ Netherite นะครับ ซึ่ง เพื่อนๆคิดว่า Warden เดินมาปุ๊บตกเลยนะครับ ใช่ครับ มันเดินมาตกไปสามตัว อีก สาม สามสี่ตัว อีกสองตัวมันก็ เดินมาหาตรงจีนะครับ ซึ่ง ซึ่งพอมันเดินมาหาตรงจีปุ๊บ กับดักอันนี้ที่ตรงจีพูดว่า ปิด Ancient Debris ไปแต่ก็ไม่สามารถขุดได้ครับ เพราะว่าได้มันอัดกันเยอะเกินนะครับ ไม่เป็นไรครับ มีปากกาใหม่เยอะครับ มีปากกาเยอะครับ ต่อมา กับดักที่สองก็คือกับดัก เพื่อนๆคิดว่าดอกไม้ไม่ได้เป็นกับดักได้ไง เพื่อนไม่คิดผิดครับ กับดักนี้ชื่อว่ากับดัก Wither Rose ก็คือดอกไม้ Wither มันจะสามารถทำ damage ได้ ทำ damage ไม่พอปลูกบน soul sand อีก แล้วก็มีใย cobweb อยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าเตยจะผ่านได้ยังไงครับ ให้เพื่อนๆคิดครับ โซ soul speed ใช้รองเท้า soul speed แล้วก็ น้ำยา แล้วก็น้ำยาวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วเก้าแต่แอบใส่ไปเก้านะครับ ต่อมา พอผ่านไปปุ๊บ พอพอ Warden สองตัวตรงนี้ผ่านไปปุ๊บ Warden สามตัวมันก็ติดอยู่ข้างบนนะครับ ต่อมาเป็นกับดักที่ สามคือกับดักสุดท้ายนะครับ ก็คือ กับดักต้นไม้ที่ข้างล่างก็ T N T นะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าวอ Warden ตายด้วยกับดักนี้หรือไม่ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ที เจ หนึ่งแปด ด้วยนะครับ ครับซึ่ง ซึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมครับสอง Warden อยู่ตรงนี้ แล้วอีกสามตัวหายไปไหนอ่า เหมือนเดิมครับ งงมากเลยครับ มันก็ติดอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ ความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy และ ที เจ หนึ่งแปด ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ